เล่นเป็นคนทำงานหนักก็ได้อ่ะ เล่นวิ่งโอ๊ยตัวตายอย่าให้เลนตก
เปิดหัวใจลองดู
นะ
ดาวเต็มฟ้า
เราก็ยอมทำผิดทำถูกอะเนาะ ก็ต้องโดนดุบ้างอย่าย่อท้อ
ที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
โอ้โห แทม สวัสดีจ้าตรงที่มือไหว้
คุณอาเปลี่ยนไปวันนี้
เอาวันนี้เหรอ
เออ
ก็ มา
ดูแมนมากเลย
แนว แมนแมน
<laughs>
แนวเพื่อชีวิตแนวคาวบอยไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวฟังเพลงกันบ้าง
อ่า อืม
แต่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เพลงก็มีความสวยงามคือมันเป็นองค์ประกอบที่เหมาะเจาะทุกประการจนทำให้ ราชินีติ่งเคป๊อปอย่าง <laughs> เจสซี่เนี่ย ซึ่งเข้าไปดูเพลงเพลงนี้ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา
อืม
ซาบซึ้งและมันมีแรงหมุนเหวี่ยงในหัวใจอ่ะ
อืม
ที่ทำให้รู้สึกว่าใช่ใช่ ฉันก็ตามตะวันได้ด้วยอีกคนหนึ่งมันคือเพลงของพี่หนุ่มกะลา
ใช่
ที่เขาร่วมกับ น้าแอ๊ดคาราบาว เป็นเพลงคือโปรเจกต์ชื่อว่า My Hero My Hero นี่ก็คือ วงก็จะต้องไปตีความแตกต่างกันออกไป
อืม
ซึ่งสร้างขึ้นมาโดยให้เป็นกำลังใจให้อามองว่าที่เจ้าโปรเจกต์เขาคิดทำเนี่ยนะก็คือว่าคนเราเนี่ยมันจะต้องมีที่ยึดเหนี่ยว
อืม
มีคนที่ไปถึง goal อะแล้วเราก็ยึดเขาเป็นฮีโร่จุดเด่นอีกอันนึงวันนี้พี่เจสซี่เขาเลือกเพลงตามตะวันอยากให้ตุ๋ยดูมากแล้วก็อยากให้พวกเราอะนั่งดู
อืม
MV นี้ไปด้วยกัน คือเพราะว่าเรื่องราวที่เขาเพลงมันก็เพราะหนึ่งนะ เพลงก็เพราะศิลปินก็เจ๋งสองคือ มีน้องไบรท์วินคั่นกูคู่กัน
อืม
แต่น้องวินไม่ได้มาเล่น MV นี้นะแต่เป็น น้องไบรท์มา คนที่เห็นผลงานของคู่กันน่ะแล้วเราไปศึกษาชีวิตของไบรท์อ่ะ มันจะทำให้เราค้นพบหลายๆอย่างที่น่ายกย่องในตัวเด็กผู้ชายคนนี้ คือไบรท์เนี่ยถ้าเรารู้เรื่องเขาก่อนนะเราจะดู MV ยิ่งซึ้งคือไบรท์เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อเลยทำทุกวิถีทาง
อืม
ที่จะให้ตัวเองเนี่ย ได้ เจริญเติบโตมีอาชีพและกลับมาดูแลแม่แล้วเขาบอกว่าเนื้อหาใน MV เนี่ยคล้ายคลึงกับชีวิตของน้องดังนั้นเราจะไปดู MV นี้ด้วยกันนะคะน้าแอดน้องหนุ่มแล้วก็น้องไบรท์นะคะ เป็นแสงฟ้านะในเมืองกรุงนะซิลูเอตตึก แล้วก็แสงตะวัน ลูกถ่ายเรื่องไหนอยู่แม่จะรอดูนะลูกยังครับเป็นแค่ผู้ช่วยเขา ชิงเม้งถ้าว่างก็กลับมาไหว้พ่อด้วยนะ แต่ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นแบบเหมือนผู้ช่วยกล้องอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
ซึ่งงานหนักมากนะผู้ช่วยกล้องหรือช่างไฟเนี่ย เหมาะแก่การย่อท้อมากจะบอกให้ เฮ้ย เล่นเป็นคนทำงานหนักก็ได้อ่ะ เล่นวิ่งโอ๊ยตัวตายอย่าให้เลนตก แล้วเลนหล่น
เดินตามดวงตะวันไป ไม่จะตามไปให้ทันก้าวไปบนเส้นทางที่ฝันแต่เหมือนว่ามันจะยิ่งไกลมองตะวันลับขอบฟ้ามันลับตาแล้วท้อใจยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกลเสียงหัวใจ
อือหือ
มันบอกให้ฉันเลิกตาม
มันมีจริงๆนะมันบอกให้แบบพอเหอะอะไร
ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มาเปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้าแค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มาอย่าเพิ่งถอดใจ
นะ
เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเองดวงที่มันลับลงตรงทะเลใจตามให้ทันก็เพียงแค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวันออ
อืม อืม
ก
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตา
อืม อืม
ตะวัน
แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้น
เราก็ยอมทำผิดทำถูกอะเนาะ
เดี๋ยวมันก็เช้า
ก็ต้องโดนดุบ้างอย่าย่อท้อ เดี๋ยวก็เช้า
ไม่มีคืนใด ยั่งยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกราพ้นราตรีก็มีที่ว่าย้อนคืนมาให้เข้าใจ
ให้ความรักนำทางไปไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญสักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน
อืม
ตรงทิศตะวันตื่น
โอ้ยคิดถึง คิดถึงแบบนี้เหรอ <laughs> อันนั้นป๊าป๊าเหรอ จริงๆแล้วมันก็ผ่านการร้องไห้เยอะเหมือนกันนะ
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน
ใช่ๆต้องอดทน
แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีคืนใด ยั่งยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกรา
ผู้ช่วยกล้องโคตรเหนื่อยเลย
ผลราตรีก็มีที่ว่า
แต่กล้องก็เหนื่อยนะ
ย้อนคืนมาให้เข้าใจ
ให้ความรักนำทางไป ไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญ สักวันหนึ่งความจริงความฝัน
เฮ้ยได้เป็นตากล้องแล้วเหรอไม่ทำแทนเขาเหรอ
ได้พบกัน ตรงที่ตะวัน
แม่ผัดหมี่เชงเม้งใช่ไหม ลูกไปไม่ได้นะเชงเม้งปีนี้อะเนาะ โควิด
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
โอ้โห
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน
แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า
เออ อืม แค่เดินตามดาวที่นำทางดวงนั้น
ใช่
เดี๋ยวมันก็เช้า ดีมากๆเวลานี้เสียด้วย แล้วเขาก็ถ่ายทอดเรื่องราวที่แบบ มันประดังประเดอ่ะ เป็นเด็กใหม่นะมือใหม่
อืม
ได้โอกาสเข้าไปทำงานอ่ะเรายังไม่รู้หรอกว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอ่ะ เลยไม่รู้ว่าเทคนิคมันมีอะไรที่มันจะดีที่สุดอะแล้วพอเราทำง่อยขึ้นมาเนี่ย เสียใจกับตัวเองที่ทำได้ไม่เจ๋งยังไม่พอนะโดนดุด้วยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือกระบวนการ
อืม
อัดเพชร
อืม
ของ พลังใต้พิภพนะ ที่จะอัดให้คาร์บอนธรรมดากลายเป็นเพชร
ต้องมีแรงมี อืม
ทำให้เหล็กธรรมดากลายเป็นดาบ ด่าแบบชั้นดีอ่ะ อาก็ผ่านการแบบ เขียวกรำมามากเนาะ โดนแรงกดดันเจสซี่ก็เหมือนกันโดนดุก็มาก แต่ว่าเรากราบรับเลย แล้วก็เอามาปรับใช้ โดยไม่ย่อท้อ เสียงบ่อยๆหลายๆครั้งที่มันจะมีอะไรนะ
อืม
เสียงของหัวใจบอกว่าไม่ต้องไปตามแล้วไหม
อืม
ไม่ต้องตามแล้วไหม ก็มีนะทุกคนก็น่าจะเป็นอยู่ คือหนึ่ง เราเด็กใหม่ สอง skill เรายังไม่เท่าเขา
ใช่
สามเราเสือกทำงานพลาดบ้าง
อืม
โอกาสโตมันไม่มีเลยไม่เห็นซึ่งแม่งวันนี้ทำพลาดอีกแล้ววะ อ้าวมีโควิดไปอีก ไม่ได้เจอแม่อีก
อืม
เชงเม้งก็ไม่ได้กลับไปไหว้บรรพบุรุษขอพรอีก มึงจะประดังประเดอะไรนักหนานาทีเนี้ยซึ่งมันเป็น คนที่ มีงานอยู่ ก็กระตุ้นตัวเองให้มีศักยภาพต่อสู้ใช้เพลงนี้เป็นกำลังใจ มีทิวามีอะไรนะพ้นราตรีก็จะมีทิวาละ
ถือว่าใช่
ถ้าเกิดว่าเราตามตะวันไปไม่ได้เราก็เดินไปรอที่ทิศตะวันออก คือกูวิ่งตามมึงเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกไงวิ่งมาทิศตะวันตกแล้วพี่ก็ตกแล้วก็รับไปละ
อ่า
ไม่เป็นไรเองก็ไปรอที่ตะวันออก
อืม
ก็คือเปลี่ยนวิธีการวิ่งลองย้ายเส้นดูมีอย่างอื่นที่เราเก่งไหม
อืม
มีอย่างอื่นที่เราจะทำได้ไหมย้ายเส้น เช่นการย้ายจากเส้นทิศตะวันตกของเราวิ่งตามตะวันวิ่งไปทิศตะวันออกเดี๋ยวเราก็จะได้เจอตะวันเอง
อืม
คือเพลงแบบให้ข้อคิดมากๆอ่ะแล้วก็ร้องดีมาก
เพลงเสียงพี่หนุ่มอ่ะ
ร้องเข้าถึง
อารมณ์อ่ะ อืม
เข้าถึง ถ้ามันมีตัวรับบางตัวที่มันอยู่ในใจแล้วไม่เคยมีใครเข้าถึงอ่ะ
อืม
เสียงพี่หนุ่มอ่ะมันเข้าถึง ความรู้สึกแบบ
อืม
คือเราเป็นผู้น้อยอ่ะ
ใช่
พี่หนุ่มอ่ะเนาะแต่เป็นผู้น้อยที่ bright side อ่ะเฮ้ยไบรท์ชื่อมันไบรท์เว้ย
อืม
bright side แล้วก็สาดมาด้วยเสียงอันอุ่นแล้วก็ ศิลปินแห่งชาติผู้ประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจ
อืม
การเข้าถึงชีวิตคนอื่นแล้วเอามาแต่งเป็นเพลง ทั้งให้กำลังใจ ทั้งเรียกร้องต่อสู้ชีวิตของน้าแอดอะ เต็มไปด้วยการบันทึกในเส้นไทม์ไลน์ของท่านที่มีประโยชน์ บางเรื่องก็น้าแอดก็โดนด่ามาเยอะ
อืม
หลายประการอะแต่พูดถึงนะ ไม่คำนึงถึงอะไรทั้งสิ้นนะคำนึงว่าแกเป็นผู้ใหญ่เป็นศิลปิน ชีวิตของแกทำเพื่อคนอื่นมาเยอะสร้างสรรค์งานที่สวยงามมากๆมี มีความสำเร็จมากอะ ท่ามกลางบาดแผลด้วย เป็นฮีโร่ได้ เป็นคนที่ มีวุฒิ มากพอที่ จะพูดคำที่อยู่ในเพลงนี้และทำให้เราตื่นและทำตามได้ ทุกอย่างเขาพิสูจน์มาแล้วว่าเขาทำแล้วมันสำเร็จไง แล้วเอาตาไบมาเล่น คือเล่นเนี่ยแสดงเป็นผู้น้อย คือช่างภาพเนี่ยกว่าจะได้ operate กล้องอะ
อืม นานมาก
อยู่ต้องเป็นผู้ช่วยย้ายเสียบนู่นเสียบนี่วิ่งเปลี่ยนเลนให้ลูกพี่
ใช่
วัดขนาดวัดอะไรตั้งอะไรของเขานะตั้งโฟกัส มึงวิ่งอยู่อย่างนั้นนานมากอะ ถ้าท้อซะก่อนก็จะไม่ได้นั่งอยู่หลัง
เลย
ไอ้นนท์เนี่ย มันล้มอ่ะ รีบจะเอาเลนไปให้ลูกพี่เว้ย
เออ
กูประคองเต็มที่แล้วจนมันมีแผลถลอกอ่ะ
ใช่
แต่แม่งก็ยังหลุดมือออกไปคือแบบวินาศสันตโลมากสำหรับวันนั้นมันควรท้อ แล้วก็นนท์ที่รับบทโดยไบรท์อ่ะไบรท์เล่นดีว่ะ สีหน้าแววตาแล้วเล่นได้เป็นผู้น้อยได้ดีมากอ่ะ
อืม
แม่ไม่ต้องห่วงนะแม่ไม่ต้องห่วงเลยอะไรเดี๋ยวแต่คือข้างในคือแบบกูไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากูจะรอดไม่รอดอ่ะ
อืม
แต่แม่มาส่งก็คือแสดงให้แม่เห็นว่าแบบอุ้ยแม่ไม่ต้องห่วงอ่ะ คือมันเล่นหลาย layer เปล่าอ่ะ ซับซ้อนนะแต่เล่นดีมาก น้องไบรท์เขาเคยเล่าในสัมภาษณ์นะ ว่าเขาทำงานมาตั้งแต่อายุ 15 ตอนนี้ 22 ย่าง 23 เริ่มจากรายการสดสตรอเบอรี่ครับเค้กทำอยู่ 2-3 ปี หลังจากรายการปิดก็กลับไปเรียนต่อและ cast งานโฆษณาทำเป็นพาร์ทไทม์ไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ cast งานไปเรื่อยๆ cast งานไม่ได้ว่าได้ทุกงานนะ เหตุผลคือต้องส่งตัวเองเรียนด้วย จะไม่รบกวนเงินที่บ้าน โดยทางบ้านให้อิสระในการเลือกตัดสินใจทำอะไรเอง เพราะเป็นคนดื้อครับ เป็นคนรับผิดชอบมากกว่าเป็นคนที่เขาไว้ใจอ่ะ
อืม
อายุ 16 17 ก็ไม่เคยขอเงินที่บ้านแล้วครับ
อืม
16 17 เขาบอกว่า เป็นประโยคที่ไบร์ทเขาเคยพูดกับแม่เอาไว้นะ
พูดกับแม่
แม่ไม่ต้องทำงานแล้วนะ ลาออกมาได้แล้ว
อืม
ไบรท์จะดูแลแม่เอง ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ตั้ง goal แบบที่
ใช่
ไบรท์ทำได้มองตัวอย่าง เอาชีวิตไบรท์เป็นตัวอย่างได้เลย และอาคิดว่าไบรท์ success นะ แต่เขาไม่หยุด เขาต้องไปไกลกว่านี้
ใช่
แน่ๆ ดูจากเนื้องานของเขาอะ แววตาการเล่นอะไรแบบดีมากอะ แล้วก็
มีฝีมือเยี่ยม
เล่นซ้อนกันอะไอ้ตอนแบบแม่มาส่งอะเล่นดีมาก ก็บรรยากาศของการดูวิดีโอกับอาแบบนี้ถ้ารู้สึกชอบ แชร์ให้เพื่อนๆดู แชร์หรือเปิดดูพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ วันนี้ไปแล้วเนาะอย่าลืมไป follow เพจเปิดอะไรของคุณอาด้วยนะอาตุ๊ยตุยอาตุ๊ยตุยค่ะอาทุยทุยนะจ๊ะโอเค อำลาแล้วนะจ๊ะ แหมกระดาษทิชชู่ใช้กันแล้วก็ไม่ควรจะใช้ต่อกันนะของใครของมันนะ
ครับ
ไปแล้วนะจ๊ะ
พูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ว่าฉันแก่
บ๊ายบายสวัสดีฮะ
ไม่ดูหน้าแก่ ก็แก่พอกัน